สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเมย์นะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะเด้อวันนี้นางฟ้าพาแซ่บจะพาเพื่อนๆนะจ๊ะมาหาเห็ดนะจ๊ะเด้อ อยู่ในป่านะมาหาเห็ดอุ้ยฉันเจอเห็ดแล้วหนึ่งดอกอุ้ยตายแล้วฉันโชคดีมากเลยเธอ พาเพื่อนมาหาเห็ดนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวสภาพเบิงเด้อข้างข้างหน้า นี่นะคะ วันนี้นะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาเห็ดเด้อ มาหาเห็ดเด้อจ้า หาเห็ดไปแกง จ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอเห็ดแล้วเราจะถ่ายนะคะ อันนี้เจอเห็ดแล้วหนึ่งดอก นี่ไงฉันเจอเธอแล้วว้าเห็ดอะไรเนี่ย เอา แค่เอาทิ้งอ่ะ เห็ดยังนี่คือก็ทิ้ง เก็บไปก่อน โอเคนะคะไปเราไปหาเห็ดกันดีกว่า ขอถ่ายรูปหน่อยสินี่ไงเจอแล้วหนึ่งดอกนะเธอ เห็ดเลยเนี่ยอุ้ยเราต้องเจาะไหมเนี่ย เธอเห็นอยู่ปะต้อย เธอเห็นไหมเขาไม่เห็นหรอ
ที่ได้สองดอกแล้ว
ฮะ
ที่ได้สองดอกแล้ว
เธอเห็นปะ มันก็แก่ไงวะเนี่ย อุ้ยคือแข็งแท้อุ้ยตายแล้วอุ้ย อุ้ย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  ฉันเจอเธอแล้วนะหยุดนะฉันเจอตรงนี้ไม่ไม่เธอดึงออกเลย
เจ๊อะไร
ฮ่าฮ่าฮ่านี่เอาเอา นี่ขอถ่ายรูปหน่อย
เอ๊ะสองดอกได้แล้วบ่
สองดอกเลย อุ้ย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 เธอเอาสิ
เจ๊ได้ยังเจ๊ได้ยัง
เห็ดนี่ไม่ได้
อืมอืม
เห็ดอะไรเนี่ยเอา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 หยิบเลยนะ
เฮ็ดโดดเฮ็ดเผ็ดบ่
ฮะเห็ดยังวะ เอาไหนต้อย หยิบเลย ขอหน่อย นี่ไง นี่ขอดูหน้าตาเธอหน่อยสิกินได้ปะเนี่ย อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย อุ้ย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 
เออ เก็บเห็ดอยู่โอ้ย ห่วย
อ่ะหัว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 
โอ้โอ้หัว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 
อุ้ยฉันเจอเธอแล้ว นี่ไง หนึ่งดอกนะคะว้าวเก็บเลยนะ โอ้ยเยอะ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 ฮะ ไม่รู้เขาเรียกเห็ดเบื่อหรือเปล่าไม่รู้นะโอเค นี่ค่ะดอกน้อยๆ
เห็นนั่งเลยท่านน่ะ
อย่าอย่ามาอย่ามานี่อย่ามานี่อย่ามาเสียบ
โอ้เห็ดกอ
แคบอุ้ยขาจ่อย นี่หนูเจออีกหนึ่งดอกนะ ฟ้าบนี่ไงคะโอ้โห ดอกแรกของเรานะคะ เก็บเลยใส่ถุงเหี่ยวเลยนะคะ พี่ใหญ่เห็นกับพี่ใหญ่
ดินเห็ดกอ
ไม่บอกหรอกนี่หนูเจอตรงนี้แล้วเออ
แดงกอแดง
นี่ไงหนูเจอแล้ว นี่ไงอุ้ยนี่มันกำลังขึ้นมาอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อุ้ย นี่ไงอีกหนึ่งดอกนะจ๊ะเห็ดอะไรนะ เพราะฉันมีเธอ นี่ไง มันขึ้นมาตรงนี้แล้ว จ้ะ จ้ะ ไหนอ่ะนี่ไงคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนขอหน่อยนะ
ไหนนี่ได้เห็ด
หน้าตาเป็นแนวนี่ฮ่าฮ่าเขาเจอแล้วนี่ไงหนึ่งดอก สองดอกเลยจ้า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดอกเล็กนิดเดียว
โอ้ยต้องเอาใหม่บ่
ฮะ นี่ไง ฟ้าสามดอกสี่ดอกเด้อ เก็บเลยค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะเจ้าเดี๋ยวหาหาหาตรงใหม่กันเด้อ นี่ไงคะว้าว
เอิ้นแม่ใหญ่มาที่แต่พ่อใหญ่
มาหาเห็ด นี่คือเห็ดที่เราหาได้เด้อ โอ้ย เราเจอเห็ดลองเพิ่งเก็บเลย อุ้ยดอกสวยด้วยนะคะคุณ ใส่ถุงนี้เลยนะ นี่ดอกนึงด้วย เห็ดรังผึ้งเห็ดรังผึ้ง กล่องบะหนิงเลย เดี๋ยว อ่ะ อุ้ย เราเจอเห็ดแล้วค่ะ นี่ไงจ๊ะ อุ้ยนี่ไงสวยมากเลยนะเก็บหน่อย โอ้ย เออเออแป๊บเดียว เก็บเห็ดแป๊บเดียว
เออเก็บเห็ดอยู่
ตอนนั้น อุ้ย เก็บเก็บไปกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เห็ดรังผึ้งนะเนี่ย โอ้แมงวีกับพ่อแมงวีเว้ย เอาใส่เพชรเลยตัวนี้ สีเลยนะคะ นี่ไง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะอุ้ยดอกสีเหลืองมากเลยนะคะ อืม นี่ไงดอกนี้ เป็นไงล่ะ อุ้ยดอกรังผึ้งสวยมากเลย
แต่มันกินมันแต่ว่ามันกินได้เห็ดน่ะ
บ่ อุ้ยนี่เอาไหม โอ้แมงวีกับพ่อแมงวีเว้ยอุ้ยตายละ โอ้เขียนมาเลย นี่ไงโอ้ยแมงวีตอมเงียเข้าไปในตากูเลยแมง นี่ไง โอ้มันอาจจะนานหน่อยเด้ออย่างเด้อ ขี้ดิน แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปเขี่ยออกมา
ไปเข้าเลย
โอ้ย ชอบ ไอ้ เงี้ยเขาเขาไปเขาไปในหัวในตาคนเหรอเว้ย นี่ไงเห็ดรังผึ้งฉัน อืม
เกี่ยวว่างั้น
อืมแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่สวยมันเละ แต่มันเห็นเห่า อันนี้น้อยหน่อยนะ เอาอยู่บนนั้นมันเละเนาะ อืมเจออีกหนึ่งดอก มา เขาไปนอนของดังกู โอ้ย เอาถิ่มมีดเลยไหม โอ้นี่เล็กหน่อยหน่อยนะ เอ้ย นี่ต่อฟังพี่ต่อพี่พี่ฟังพี่เคลียร์เคลียร์ฟังนี่ อืม เอาไหนดูสิเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย โอ้
โอ้
ยกี่ดอกเธอเห็นกี่ดอก โอ้ยเป็นเอิญ เก็บเอิญโอ้ยเห็นดอกหน่อยๆกับแม่นี่
อืม
เธอเก็บเลยเธอเก็บเลย
เด้ออยู่ในป่านี่ก็มี
ฮะฮะ
เฮ็ดโจที่โรงพยาบาลนะ
โอ้ยเห็นตรงหันที่ว่าเห็น
อืม เออ
อุ้ย อืมนี่เธอฉันเก็บเลยนะดอกนี้ อ๋ออุ้ยคือรากแข็งแฮะ
อืม
รากมันแข็งมากเธอ เธอเอาไม้แหย่ลงไปเลย โอ้เอามีดไปเลย ชอบ
อืม เฮ็ดโจที่โรงพยาบาลนะ
โอ้ อันนี้กินได้นะจ๊ะเห็ดโจด เห็ดโจดเห็ดคู่กรณี
อืมเฮ็ดลังแดดตัวแม่
โอ้ย นี่ไงเห็ดอะไรเนี่ยอุ้ย
นี่
บ่แม่นเฮ็ดหนัง
อืมแม่นบ่เอ้า
บ่
เอาตีนออกเลย
จักหนาหัวบ่หัวกะสร้างแล้วเอาเบิด เอาออกติล่ะ เอาออกอยู่บ้านอยู่บ่บ่
นี่นี่เฮ็ดขาวๆดิ
เห็นแล้ว
อืม
โอเคใช่
นี่ทางหัวเนี่ย
เดี๋ยวก็สิ นี่ คือคือมันคือก็เห็ดอันนี้นะ เหมือนเห็ดอันนี้เลยอ่ะเหมือน ฮะฮะฮะ โอ้ย ฮะเราเอาไปติ้งเลยบ่ ว้ายฉันเจอแล้วเดี๋ยวเราแป๊บนึงไหนอ่ะ
โอ้ย
ไหนไหนยางแห้ง
โอ้ย
<laughs> อ้าว
โอ้ยแตกกับ
เนี่ย ใช่ป่ะโอ้
นี่ที่หูจัก
กลางหาเลย
โอ้ย เป็นไงล่ะ เจอเห็ดแล้วโอเค อุ้ยเห็ด อันนี้ลูกอะไรเนี่ย สวยมากเลยนะ
ยังนะเอาเอาไปเอาไปล้าง
โอ้โห เห็ดที่เราหาได้เด้อเจ้ามันนี่เด้อเห็ด เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะจ๊ะแล้วเราจะแกงกิน
นี่เอาไปหนึ่งไปใส่ของเจ้า
วันนี้เราจะมากินข้าวปลาแล้วจ้ะเด้อ
นี่ ของข่อยได้หรอ
มาหาเห็ดด้วยนะจ๊ะแล้วก็มากินข้าวป่าด้วยนะจ๊ะเด้อ ก็แม่ซอมากินบักหมี่ก็เอื่อยเพิ่น
เจ้าสิเอาไว้บ่เอาไว้ เอาล่ะมันยังเบิดแล้วล่ะโอ้ยมันสิบ่กินกินจังซี่
ฮึ โอ้
โอ้ยไง
อุ้ย ยังเห็ดละโงก
เอา
เห็ดละโงกดูสิได้เด้อ
เห็นได้เฮ็ดดอกก็ได้เสียกินน้ำ
อุ้ยเห็ดละโงกไข่นะอุ้ย โอ้โหมีไงบุตร อือหือ
ไปก็ได้หรือว่าจังสัน
กินเห็ดป่าได้มากินข้าวปลาว้าว
แม่ทำไมพี่ก็ได้
ไม่ใช่